อ่ะ วันนี้ ผมจะขึ้น diamond skill ก็อ่า โคโน ไนลิ อันโตนิโอกับแอนดู ส่วนสัตว์เลี้ยงผมเอาเป็นเดกิเนี่ย เอาบัตรตุลเขียนไป อ่ะ ไป สุ่มทีมซีอ่ะ ขึ้น diamond เลือกเมืองลงก่อนเลยครับ ผมเอาเป็นลงแถว
ไปตรงนั้น
เผือกแล้วกัน ลงแถวทางช้างเผือกครับ น้อจะไหวบ่เนาะ มีปืนมีปืน อยู่ไหนบนเหรอ พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ระวังใจเย็นใจเย็นระวังระวังระวัง ขึ้นโอ้ย วะ ชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนเพื่อนล้มเลย
ขอบคุณนะ
ไอ้ตึงอยู่ว่ะ เก็บกัน ไปหาเบอร์ซีกัน กายด้วย มีเคลียร์มีเคลียร์ มีตัวมีตัว หัวแตกหนึ่ง แตกครับ เอาอันนี้ไปก่อนนะไม่มีตังค์ ยาเหรอ มีตัวหรือว่าอ๋ออ๋ออ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน ตกใจ จบ โอเคสวย เห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่งวิ่งซ้ายหนึ่ง วิ่งซ้ายหนึ่ง แตก
Double kill.
เอ๊ะรออยู่มุมสูงดักมุมสูง หลัง ไงเอาไงเอาไง เดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวผมพูด อยู่ไหนแค่นั้นแหละ ตายแล้วตายหมด หมดตี <laughs> อะไรอะ เพื่อนเข้าเลยเลย เพื่อนคือสุดเกิน เพื่อนก็สุดเกิน เบอร์สี่ เบอร์สี่ระวังนะระวัง
เพื่อนชุบหน่อยเบอร์สาม
ล้มหนึ่ง มันมีเข็มชิ้นหรือเปล่า
Triple kill.
ผมว่ามันยังไม่หมดนะ เออ เลยเลย
Wipeout.
อะเอา เอาไงเอาไงค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ่า อะไรอะติดอะไรอะ ขึ้นอยู่ครับไม่รู้จะอัพเปล่า อีกนิดเดียวจะอัพ <laughs> ไม่เอาหน่ะเพื่อน ลงไหนลงไหน
ไปตรงนั้น
ไปยิงดิเพื่อน ไปยิงดิ มีตัวลงเหรอเพื่อน เฮ้ยคนคนคน ขอชนได้ปะ ขอชนได้ไหม ขอชนได้ไหม ปืนละปืนปืน ไปไหนล่ะ ไปไหนไปจะไปไหน จะไปไหน <laughs> บ้านกลาง ไม่รู้ว่ามีเปล่าแต่ที่เป็น กระเป๋าจะเต็ม
พบศัตรูแล้ว
ผมเข้านะ ผมเข้านะ เป็นหนึ่ง นอก ไหนนี่ เพื่อนออก ตก
Skill cooldown อยู่นี่
ขอได้ไหมเพื่อน ขอซองยาวได้ไหม
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
โอ้โห อ๋อนี่ไงซองยาว อะไร แป๊บนะครับเปิดพัดพัดลมก่อน โอเคมาละ ติดอ๋อ อ๋อ
พบศัตรูแล้ว
ไม่ตาย แล้วผมเอออะไรไปวิ่งเหยียบระเบิดตัวเองโอ้โห เอ้ยแรงอาร์คเปล่าเนี่ยเอ้ยแรงขึ้นแล้วครับแรงขึ้นละ บวกสามสิบสองแต้มเองเหรอ ได้ที่สี่ครับสองคิวเอง ตอนนี้ขอหาเมืองลง ผมลงเป็นแถวพีระมิดแล้วกัน แต่มันก็สวยนะ แต่ไม่มีคนลงอ่ะอดสนุกต้นเกมเลย ไม่มีคนลง อ๋อโอเคว่า สวย เด็กกี่เปิดจุด แตก แตกครับ อะไรเพื่อนจะ หาย เอาหาย หายซะงั้น อะไรอ่ะ ขอเปิดตู้ก่อนครับ มีตัวมันนะ เราขอเข้าก่อน เอ้ยไง เพื่อนเพื่อนเพื่อน มีตัวมีตัว หายไปไหน ลบ
Double kill.
สวย นะฮะไปก่อนครับ ไม่มีตัว สวยนี่ วนกลับแป๊บ โหดไปนู่นละ เบอร์สามตีน ตีนเหมือนกัน คนเยอะเกิน ขอบวงอ่ะ โอเคเห็นแล้ว ช่องไม่ล็อก สวย
Triple kill.
ข้างล่างอ่ะ อ่า
Quadra kill.
ลบ ขอซ้ำกัน
Dominating.
เพื่อน เอาตัวให้รอดล่ะ บ๊ายบาย รถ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  ผมว่าผมไม่รอด บายเพื่อน <laughs> วงชุบล่ะ หลายตัวเกินไม่ไหว แตก น่าจะที่ห้ามั้ง เฮ้ย เอาเรื่อง น่าจะขึ้นไดมอนด์ละแต่ต่อไปได้ที่สามครับตานี้ ไปไปไป สวยเพื่อน ลงสวยเลยเพื่อน เพื่อน แยกบ้านกันลงเนาะ แล้วทำไมเบอร์เบอร์สามไปอยู่โน่นอ่ะ <laughs> เบอร์สามแยกแยกทางเลยวะ เบอร์สามแยกเอ้ย ลงมาดวงดีวะ ได้เป่าสามเลย เจ็บ แตก ยู เอฟ เค สวยสวย ข้างบนตู้ชุบโอเคชุบเพื่อนครับ สวยวอร์ดอะ ก็เลยว่า คิโมล่าไม่มีโอเคเชื่อแล้วครับมี อยู่ไหนอะมันอยู่ไหน โอเคข้างตรงนั้นหนึ่ง ขอวิ่งเลยนะ ขึ้นด้วยบ้าน เจ็บเจ็บ สวยบ้าน ตีนอะ หัว โอ้ยยิงไม่ได้ยิงช่วยเพื่อนไม่ได้ โอเคสวยบ้าน จะไม่จ้าอีนะ หวังว่าจะไม่จ้าอีนะ ยังไง เสียงเสียง แตก ตรงนั้นน่าจะมีมั้งนะ เล็งแม่นๆแล้วก็ขึ้นไปกันเลย ไม่มีครับไม่มี ทางนั้นไม่มีโอเคเห็นแล้ว ไม่รู้หึงปะ ตรงนั้นหนึ่ง โนสโคปไปครับ โนสโคปเจ็บเจ็บ ตัวนั้นเจ็บ ตัวไหนอ่ะ อุ้ย โอ้สวยเพื่อน ทางนู้นก็มีคนเอ้ยมีตัวนะเนี่ย เอ้ย จะผิดแผนนิดนึง นั่นมีตัวผมว่าแล้วผมกำลังจะวิ่งไปเช็คเลย เพื่อนไม่ช่วยอ่ะ ไอ้วอต้องไวดิเพื่อนทำไมเพื่อนไม่ช่วยวะโอ้โห ทำไมเพื่อนเจอซองยาวโอเค โอเคสวยว่ะไอ้ตานี้มีสิทธิ์น่ะ เพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนชุบชุบชุบเอ้ยเอ้ยตานี้สวย ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับเออไม่ใช้ตรงนี้ไม่ได้ วิ่งแล้วผมวิ่ง ผมวิ่งนอกบ่อไงแล้วผมวิ่งนอกบ่อ ล้มหนึ่งครับ ตามเอาคิวครับตามเอาคิว มีหัว
Kill.
หัวมีไหม ปั๊มยา ปั๊มไม่ได้ ปั๊มไม่ได้ เก็บของก่อนอะไรเอามาให้หมด สองสาม ระเบิดไปก่อนเลย ระเบิดไปก่อนเลย ไม่โดนล่ะ สวยปะ แบ็ค จบ โอเคครับ ตอนนี้ได้ที่หนึ่งฮะ ก่อนจบคลิปขอที่หนึ่งแหลงลีสวยๆ อ่ะ นี่ครับอ้าว ไม่เฮเลย แค่เนี้ย วันนี้ ก็ขึ้นไดมอนด์เป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็คือ ตามนั้นคือ ไม่จบอยู่ เพราะผมจะแอคไง เนาะผมจะแอคไงผมขึ้นไดมอนด์ ผมจะแอคไงหนีหันหลังหันหลัง หันหลังแล้วให้จิ้งจกจะโดดอ่ะ กระโดดเสร็จยังไงรู้ไหม นี่ผมชกกันเลยกระโดดเสร็จ นี่ครับ ตบมือให้ตัวเองก่อนเลยเย่